ถ้าเลิกงานแล้วทุกคนยังไม่อยากกลับบ้านนะครับ ผมมีสถานที่แห่งหนึ่งครับ อยากจะแนะนำทุกคน ขอบอกว่าที่เนี่ยเขาเปิดกลางคืนนะครับ
และนี่ก็คือตลาดนัดรถไฟศรีนครินทร์นะครับ
ทำงานเหนื่อยมาทั้งวันแล้วนะครับ สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตอนเย็นนั่นคือ หาอะไรทานครับ
นี่เป็นบาร์บีคิวนะครับน่ากินมากครับเดี๋ยวมาชิม บาร์บีคิวกันหน่อยครับอันนี้บาร์บีคิวเนื้อ อร่อยมากครับ น้ำจิ้มฉ่ำมาก นะครับ ร้านบาร์บีคิวอินเตอร์ครับแวะเข้ามาชิมได้ครับ อร่อยจริงครับ ปกติผมไปทานเนี่ยจะเจอเนื้อเหนียวๆนะครับแต่อันนี้ไม่เหนียวครับ เราลองไปดูซอยนี้กันดีกว่าครับ นี่ขนมครับ น่ากินมากๆครับ ทุเรียนที่นี่ก็มีขายนะครับ อันนี้ซี่โครงใช่ไหมครับพี่ ซี่โครงใช่ไหมครับหมูหรือเนื้อครับ ซี่โครงหมู เยิ้มๆครับ อันนี้ไข่นกกระทาใช่ไหมครับ เขาบอก ชีสอร่อยครับ นี่ฮะ ผมชิมดู อร่อยครับ อร่อยจริงครับเพื่อนต้องลองมาทานดูนะครับเดี๋ยวกลับไปซื้ออีกสัก 3-4 ไม้นะครับ แต่เดี๋ยวเราต้องไปชิมอย่างอื่นกันต่อครับ มีในส่วนของกุ้งถังนะครับน่าทานมากๆครับ วุ้นหลอดครับ นี่ขนมผมเคยกินตั้งแต่เด็กๆครับก็มีจำหน่ายที่นี่ครับ5 20 บาทครับไม่แพง ไข่หมึกทอดครับ มีหลายร้านเลยครับน้ำจิ้ม น้ำลายไหลเลยครับ คางกุ้งเขย่านะครับหากินที่ไหนไม่ได้มาที่นี่ครับตลาดนัดรถไฟครับ สายไหมอยุธยาครับก็มีจำหน่ายที่นี่ครับ มากันทุกภาคครับมากันทั่วประเทศครับ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของตัวรถโบราณนะครับ นี่ครับ แต่ละคันสวยมากๆเลยครับ โฟล์คสวาเกนนะครับผมไม่รู้นะครับว่าคือรุ่นอะไรครับแต่ขอบอกว่าคลาสสิกมากครับ รถมอเตอร์ไซค์นะครับ แต่ละคันสวยคลาสสิกมากครับนี่ก็เชฟโรเลตรถโบราณนะครับ คลาสสิกมากๆครับ ในส่วนของฮาร์เลย์เดวิสันครับ สวยมากๆครับสวยทุกคันเลยครับ ใครที่ชอบของโบราณนะครับของเก่าครับอยากให้มาที่นี่เลยครับ ขอบอกว่าเยอะมากๆและสวยมากๆครับ นี่ครับเก้าอี้เก่า เพียบเลยครับ ใครกำลังสนใจนะครับ ของเก่า อยากให้มาดูที่นี่ครับ ได้ของชอบแน่นอนครับ มี ET 2 ตัวครับอันนี้ไม่น่าจะใช่ของเก่าครับแต่ไม่รู้ว่า มาจาก ในโลกหรือนอกโลกเรานะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูด้านหลังดีกว่าครับที่เขาขายเสื้อผ้านะครับขายของแต่งตัวของแฟชั่นกันครับ นี่ในส่วนของเสื้อผ้านะครับ เสื้อเก่าวินเทจครับ ราคาไม่แพงนะครับตัวละ100 130 บาทเท่านั้นเองครับ นี่ครับกางเกงยอดฮิตครับกางเกงช้างก็มีจำหน่ายที่นี่นะครับ3 ตัว 200 เองครับ เมื่อก่อนที่ผมมานะครับไม่ได้เต็มพื้นที่ขนาดนี้ครับแต่ตอนนี้ดูดิครับ ขยายเต็มพื้นที่หมดเลยครับ เดินร้อนๆก็มีเครื่องดื่มมีขนมขายนะครับ นี่ในส่วนของของเล่นนะครับของเล่นน้องๆครับเลโก้ตัวต่อ มีเพียบเลยครับ นี่นะครับร้านมือถือก็มีครับ ที่นี่มีครบทุกสิ่งจริงๆครับ โฟมปูพื้นก็ลายสวยๆนะครับ ร้านทำเล็บก็มีครับใครอยากเล็บสวยมาที่นี่ได้เลยครับ
ขออนุญาตแป๊บนึงได้ไหม1 นาทีจับไข่กับพี่หน่อยไม่เป็นไรค่ะขอบคุณค่ะและน้อง
การเดินทางมาที่ตลาดรถไฟศรีนครินทร์ที่นี่นะครับทำได้หลายวิธีนะครับเพื่อนๆขับรถมาที่นี่ก็มีที่จอดรถนะครับหรือว่านั่งรถไฟฟ้าสายสีเหลืองมาลงด้านหน้าก็สามารถเดินเข้ามาได้เช่นเดียวกันครับณตอนนี้เดินทางสะดวกสบายมากๆครับไม่เหมือนเมื่อก่อนนะครับที่ต้องขับรถมาอย่างเดียวครับรถติดมากแต่ตอนนี้รถโฟล์ครับ และนี่ก็คือตลาดนัดรถไฟศรีนครินทร์นะครับ ขอบอกกันนะครับว่าตลาดนัดรถไฟศรีนครินทร์เปิดพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับตั้งแต่ 5 โมงเย็นไปจนถึงตีหนึ่งเลยนะครับเพื่อนๆที่นอนไม่หลับนะครับหาที่เดินเล่นหาที่ทานอาหารไม่ว่าจะเป็นอาหารทะเลอาหารไทยอาหารญี่ปุ่นอาหารจีนโหเยอะแยะมากมายเลยครับก็ลองมาทานที่นี่ได้นะครับส่วนเพื่อนๆที่ต้องการช้อปปิ้งกลางคืนครับเดินสบายๆก็มาที่ตลาดนัดรถไฟได้เช่นเดียวกันนะครับขอบอกว่าที่นี่เนี่ย ไม่ว่าจะของกินเสื้อผ้าแฟชั่นกางเกงแฟชั่นนะครับรองเท้าทั้งมือหนึ่งมือสองโหเยอะแยะไปหมดเลยครับของโบราณเองก็มีนะครับนาฬิกาโต๊ะโอ้โห มีทุกอย่างครบครับเดินแล้วเพลินเลยครับยังไงเพื่อนๆถ้าใครนอนไม่หลับนะครับก็ลองมาเดินเล่นที่นี่ดูนะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ